เราเป็นเหล็กหนาวมาก ให้กูจับสลาย
อันนี้จะเป็นที่ที่เขา ไม่ใช่มากๆนะคะ เกือบจะสุดท้าย ด้วยการ ตอนนี้เป็นเวลา 2:30นะคะ เตรียมทุกอย่างเสร็จและพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางในเวลา ตี 5แล้วที่เราต้องตื่นก็คือ ตี 4ไม่ต้องนอน
อุ้ยแต่มีอีชีสปลาไปก่อนเที่ยง
เอาเราไปกิน อันเท่าไหร่ อ่ะคิดอันนี้สิ
ของกู3 หยวน
อันนี้เท่าไหร่
รถ7 ชั่วโมง
นี่เป็นเกตที่เราจะขึ้นเครื่อง โอเคฮะเรากำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้ว
อันนี้คือข้าวผัด เครื่องเมน อันนี้คือฟรีนะคะหมดนี่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวข้าวผัดบนเครื่องนะคะ ข้าวผัด
ค่อนข้างเหนียวนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสเหมือนข้าวผัดเด็กน้อยเลย อร่อยอยู่
อยากกินน้ำ
เย็นหรือยัง เอา ครับ ว้าว นี่จะเป็นที่ที่เรามาเอากระเป๋านะฮะ สถานีปักกิ่ง
刚才已经跟我说了，没事吧？
แบบทะลุนรก โอ้ยความเจริญ ไม่ใช่เรื่องตลกนะ อะไรเนี่ย วันนี้แหละ
อันนี้ก่อน
ถ่ายเลย
ไม่หมายถึงว่าก็ไปเดินเล่นใกล้ๆไม่ได้ใกล้ที่นี่หรอกใกล้ที่นี่หรอก พูดผิดพูดถูก
จะอยู่อีไป
นี่นะคะมาปักกิ่งของเรา
อันนี้ขนม
สดให้มันสดมาม่าเข้าไป
มาม่าค่ะทุกคน
สดเข้าไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เทียนถังนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในปักกิ่งแล้วไปดูกันว่าเป็นยังไง ลมแรงนะนี่เธอ ลมแรง ตอนนี้คือเวลา 5:30นะคะ ท้องฟ้า
หมายอะไร40หยวน
เอาทำไมแพงจัง เทียนถังกงหยวนเต่า เทียนถังกงหยวน ตอนนี้ก็คือเทียนฐานปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ เพราะเขาบอกว่าจะไม่มีไฟแล้วกลัวเรามองไม่เห็น ตอนนี้เรากำลังกลับไปเพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินไปที่เฉียนเหมินเพื่อที่จะไปเดินถนนที่เหมือนถนนคนเดิน หวังฝูจิงนะคะ อู้ควันนะคะ มาที่หวังฝูจิง feel ถนนตามอะไรตางๆมากมาย
ว้าย่
โอ้ยตายแล้ว
ว้ายพี่ว่าหมุนด้วยอยากขี่
เราก็ค่อนข้างคุมโทนเหมือนเกาหลีอยู่นะ แล้วก็ที่นี่ทางเดินเป็นทางราบไม่เหมือนกับฉงชิ่งที่เราอยู่นะคะ ก็คือเป็นทางที่เป็นเนินเขารู้สึกว่าเดินง่ายกว่าเยอะมาก แต่ว่าก็เดินเยอะเหมือนกัน ร้านนี้น่าจะดังมากเลยนะคะ เป็นร้านขายแบบเป็ดปักกิ่ง แล้วก็มีเป่ยจิงข่าวยาเจียนเป็นเหมือนแรปเป็ดปักกิ่ง เราเดินมาทุกร้านนะคะ แล้วก็มาเข้าลอสันกัน
กล้องหน้าเลยเหรอ
นี่ ใช่ เรากำลังจะมากินทางหูลู่
เอา กินได้ถังแล้วหูรู
<laughs> โอ้แข็งโว้ย หวาน
ตอนนี้เรามากิน ไอติมมัทฉะนะคะค่ะ
เป็นไอติมมัทฉะที่เข้มข้นมากนะคะ อันนี้อันละ9หยวน 45 บาท มีรสชามะลิกับชาเขียว เป็นชาเขียวที่กินแล้ว มันคือนึกถึงไร่ชาบนภูเขาที่อยู่ในฤดูที่อุดมสมบูรณ์
แจนเป็นไง
อร่อยมากค่ะ มันอร่อยมาก เป็นไงคะ
อร่อยมากมัทฉะเข้มข้นมาก
แค่ไหนก็ไม่หวาน เหมือนกับ
ฮะ
เหมือนกับอะไร
เอลซ่าเหรอ จะเป็นอะไร
ตอนนี้เราก็นั่งกิน ไปจริงข่าวยาเจียนแล้วก็คือมันเป็นแรปเป็ดแล้วก็มีเนื้อเป็ดอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ใส่พวกผักแตงกวาผักกาด แล้วก็มีอะไรที่เป็นเหมือน แท่งๆสีแดงๆตรงนี้อย่างหนึ่งรสชาติมันจะหวานๆแต่ว่ากินไปมันจะฉุนนิดนึง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า นี้นะคะ จมูกแดงเพราะว่าอากาศหนาวมาก ตอนนี้-3 องศา
ตอนนี้เราก็เข้ามาในสถานีเป่ยจิงจ้าน โอ้ เราไม่เข้าไปล่ะ <laughs> เลขอะไร
54ค่ะ
54โอ้เรามาคนแรก โอ้โห ข้างในมีอะไรด้วย เลยบอกว่าอะไรนะ
ลมแรงมากนะคะ
แรงมากเลยค่ะ
แปะลงไปในรองเท้าหรือเปล่า
อากาศหนาวมาก
แกะไม่ออก
คิดว่าอย่าง
下车的乘客，长城门靠车票，窗口售票有不窗口售票有不清，请咨询工作。没买长城门靠车票。
ซับเวย์ก็มีนะคะ แซ่บปากเลย KFC ก็มี
ที่เราเพิ่งซื้อเบี้ยวน่ะต้องไป
อ๋อ
ไลฟ์สดในไอจีด้วยเก็บไลฟ์ไว้
เหมือนโคอยู่ เออแล้วค่อยอาชีพเอา ทางชันมากนะคะตอนนี้ ตอนนี้ทางชันประมาณ มันชันขึ้นไปประมาณ 45 องศาหรือเปล่านะ คนนี้วิ่งแล้ว ตอนนี้เราพากันขึ้นมาจนจะถึงตรงกลาง ของฉางเฉิงนะคะ ตอนนี้เพื่อน <laughs> เดี๋ยวร้องไห้
นี่เราให้ตาม เราเป็นเหล็กหนาวมาก ให้กูจับอะไร
นั่นนะคะหาวฮั่นฉือ ตรงนู้น เป็นจุดที่ทุกคนมาถ่ายนะคะหาวฮั่นฉือ
อยู่กันที่ กำแพงเมืองจีนนะคะ ข้างบนฉางเฉิง
ตอนนี้เรากำลังลงจากฉางเฉิงนะคะ ลงมาได้ใกล้ถึงทางที่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือที่ซื้อตั๋วก่อนที่เราจะเข้าฉางเฉิงนะคะ แล้วก็พอเราจะเข้าเนี่ยเราก็ไปเข้าทางนี้ได้เลยพนักงานเขาจะตรวจตั๋วแล้วก็เดินเข้าไปในนั้นได้ โอ้คลาสสิกคลาสสิก ฮัลโหล นี่ค่ะวันนี้เป็นวันที่
วันที่3ในกรุงปักกิ่ง
ใช่
สวัสดีจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ยาวมาก
คุณอยู่กับรายการ homojan
ใช่ไหม สวยมาก
วันนี้หนาวมากค่ะ
ตอนนี้เช็คพาสปอร์ตเข้ามาข้างในแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะเมื่อกี้ตรวจกระเป๋า อันนี้จะเป็นที่ที่เขาแบบบริการด้านไกลนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าจะเป็นเขาให้ใส่หูฟังเอามีบริการแบบหลายภาษามาก เราเป็นคนไทยก็มีภาษาไทย ให้เราฟังตอนที่เราไปถึงสถานที่ต่างๆ อันนี้เราเข้ามาในกู้กงแล้วนะคะ ที่จริงอันนี้เรามีแผนที่นะคะ ให้เดินตามว่าเราจะเริ่มเดินจากตรงไหนก่อน อันนี้เป็น center หลักที่พอเข้ามาไทเหอเหมินไทเหอเหมินจะเป็น center หลักที่เราเข้ามาแล้วเราจะเจอเป็นที่แรกนะคะพอเขาแล้วก็จะมีแผนที่อย่างนี้ให้เราขึ้นตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้แผนที่อันนี้เอาไว้ให้เราเลือกที่จะเดินตาม เพื่อที่จะเดินให้ครบนะคะ ตามกู้กงทั้งหมด
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูสัตว์ข้างบนนะคะ แต่เพื่อนบอกว่าอันยาวๆตรงนั้นคือยีราฟแล้วก็อีกคนบอกว่าเป็นไดโนเสาร์ซึ่งมันไม่ใช่ทั้งคู่นะคะ เราจะไปกันต่อที่ทางนี้ไม่รู้ไปทางไหน เอ้ยไม่รู้เดินไปตรงไหน นี่นะคะ เราเดินมาถึงตรงที่เพื่อนบอกว่าเห็นไดโนเสาร์กับยีราฟ แต่ว่ามันคือรถเคน เราจะไปดูโอ้มันจะเป็นพระราชวังไปเป็นที่นั่งของ โอ้โห
เออมันเขาไม่มี บอกไว้ว่าอันนี้มันอะไร มีแต่คนถ่ายรูปอะไรอะวัด
มาที่ต่อไปนะคะ อันนี้ เขา ใช่เขาบอกว่าใช้คน20,000คนในการดึงหินอันนี้ แล้วก็ลากหินอันนี้มาไว้ที่ ปราสาทเป่าเหอเตี้ยนนะคะ เป็นปราสาทหลังที่3ใหญ่มาก หนักประมาณ200 ตัน 200 ตันนะคะ บันไดตั้งแต่ข้างบนมานะคะ มาตรงนี้นะคะ เฉียนชิงกงอันนี้เป็นพระราชวังที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ จากอันก่อนๆที่เรามา ไม่รู้ ไหนบอกว่าแมวเยอะ
นี่นะคะ เราซื้อพาสปอร์ตกู้กงมา อันละ 30 หยวนละ 50 บาท นี่นะคะ พอถอดออกมาข้างในก็จะเป็นเหมือนเป็นโปสการ์ดต่างๆที่ต่างๆในกู้กงอย่างนี้
เหนื่อยอ่ะ
เป็นแบบเหมือนบอกเล่าเรื่องราวแต่ละที่ด้วย
จะได้วันไหน
นี่ก็จะเป็นโปสการ์ดแบบนี้ ดึงได้
คนไทยมากกับฟัน
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางออกของกู้กงแล้วนะคะ ถึงจะเดินไม่ครบแต่ว่าเราก็เดินไปเยอะมาก คนก็จะเยอะเยอะเยอะมากเลย
สรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดกับเราขึ้นตอนนี้นะคะ ก็คือ เราเพิ่งออกจากกู้กงมา แล้วเราก็จะนั่งรถต่อไปเพื่อที่จะไปเทียนอันเหมินต่อ แต่ว่า รถมันคนเยอะมาก ทุกคนก็เบียดกันพร้อมที่จะแบบทำให้รถมันเป็นปลากระป๋องที่จะระเบิดตลอดเวลาได้ <laughs> เราก็เลยไม่มีทางนะคะ ก็เลยต้องเลือกที่จะเดินไปที่เทียนอันเหมินซึ่งเทียนอันเหมินจะอยู่ข้างหน้าสุด กู้กงจะอยู่ข้างหลังสุดแบบนี้เราก็ต้องเดินจากข้างหลังไปข้างหน้าประมาณ ใช้ระยะทางประมาณ 2 กิโลถ้วน สู้ๆค่ะ นี่ค่ะถึงทางที่เข้าไปเมื่อเช้านี้แล้ว แสดงว่าร้านไส้กรอกก็อยู่ตรงนู้น เรากำลังจะตรวจกระเป๋าเข้าไปในเทียนอันเหมินกันนะคะ อันนี้ แล้วในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเทียนอันเหมินแล้วนะคะ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ จะไปไม่ทันรถอ่ะ
有去往石家庄方向的旅客，请抓紧时间到2楼新。